หนูชอบเมนูนี้มากเลยค่ะแม่ หรอลูก นี่ ฮันนี่ ใช่แล้วฮันนี่ ว่าไงล่ะคะ คุณพ่อคุณแม่ พอดีพ่อกับแม่น่ะ มีเรื่องอะไรจะบอกหนู เรื่องอะไรเหรอคะ <coughs> พอดีว่า พ่อกับแม่น่ะจะลูกจะไปมอ แล้วลูกต้องเลี้ยงน้อง ช่วยเลี้ยงน้องด้วยนะจ๊ะ ช่วยเลี้ยงน้องเลมอน เลเลมอน กับฮันนี่ เอ้ยไม่ใช่ ฮันนี่ ช่วยเลี้ยงดูน้องเลมอนให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพ่อกับแม่น่ะจะไปมอ ไปทำอะไรกันเหรอคะ ไปซื้อของนะจ๊ะลูก นั้นพ่อไปหยิบกุญแจบ้านให้หน่อย ได้เลย เดี๋ยวแม่จะออกไปแล้วนะ ช่วยเลี้ยงน้องด้วยนะ ถ้าน้องน่ะง่วงนอนเมื่อไหร่ ก็ให้เขานอนไปนะ อย่าไปกวนน้องเขานะ ค่ะคุณแม่ เสร็จแล้วน่ะ ไม่ต้องล้างจานให้แม่หรอกนะ วางไว้บนซิงค์เดี๋ยวแม่กลับมาล้างให้ หนูไปทำการบ้านการเบิ้ลซะ ไปเรียนออนไลน์ซะจบจบเรื่อง แล้วก็มาทำการบ้านเดี๋ยวแม่ล้างจานเอง ใช่แล้ว เออ แต่แม่ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วลูกเดี๋ยวแม่จะไปมอแล้วนะ อ๋อค่ะ มาเลยพ่อ เลยพ่อมามอกันอยู่ใกล้ๆเอง <laughs> ไม่ไม่กี่ก้าวถึงแล้ว มาแล้ว เออนี่จะมาถึงก็มาชั้นสามเลยเหรอเนี่ย เออเออนี่ไม่กลัวเลยเหรอว่าลูกจะเหงาเนี่ย อยู่กับน้องกันสองคน รีบกินข้าวจะได้รีบกลับไหนบอกจะมากินข้าวไง อ๋อจริงด้วยจริงด้วยมากินข้าวกัน เฮ้ยเพลง ฉันไม่ชอบเพลงร้านอาหารเลยแหละ ฉันเฉยๆนะ เอิมกรุณาปิดเพลงหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยครับผม รับอะไรดีไหมครับเดี๋ยวฉันสั่งเองพ่อ เอ้ยอย่าลืมชาไข่มุกให้ด้วยนะ ได้ค่ะ คุณพ่อ นี่เอิมพอดีขอเอาสลัด อืมหนึ่งกล่องค่ะ สลัดเหรอครับ เดี๋ยวผมดูวิธีเมนูก่อน ใช้อันนี้ กับสลัดผักเฮ่ ชึบ เอากล่องสีอะไรดีครับ เอากล่องสีอะไรก็ได้ละค่ะ มาไม่เป็นไรหรอกครับ เอากล่องสีอะไรครับ อ่านั้นเอาสีชมพูก็ได้ค่ะ กับสีฟ้านะคะ ผมชอบสีเหลือง เอาเหรอคะ อ่านั้นเอาสีเหลืองค่ะ โอเคครับ ผมเปลี่ยนกล่องนะครับ จะรับอันนี้ด้วยไหมครับ ได้เลยค่ะ เอากล่องสีชมพูนะคะ โอ้ยผู้หญิงคนนี้เรื่องมากจริงๆ แค่เลือกสีต้องให้เลือก ก็คุณเป็นคนบอกฉันนี่คะ ว่าให้ฉันเลือกอ๋อขอขอครับ เออขอโทษครับ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เออ ขอชาไข่มุกด้วยค่ะ ชานมไข่มุกอะค่ะ ได้เลยครับ เอาสีเหลืองใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ เออเออมาเชิญนั่งทางนี้ได้เลยนะครับ อุ้ยเขามานั่งตรงนี้ก็จะไปนั่งตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ ของคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เอิมเดี๋ยวผมไปเป็นพ่อค้าขาคนอื่นก็ต่อนะครับเอาได้ครับ โอ้ยผู้หญิงคนนั้นเรื่องมากจังเลย เอ๊ะ พ่อค้าก็ต้องขายลูกค้าทุกคน แม่ค้าก็ต้องขายลูกค้าทุกคนสิ นั่นสิ พ่อค้าคนนั้นเขาเป็นไรนะใช่แล้วใช่แล้ว มากินกันเถอะ จะได้รีบกลับไปหาลูก ใช่ใช่แล้วกินสลัดดีกว่า พ่อบอกแล้วไงพ่อจะเอากล่องสีเหลือง เอากินกินกล่องไหนก็ได้แหละ แต่พ่อชอบสีเหลืองไงเฮ้ย สีไหนก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละพ่อ อะไรอะไรก็ฉันชอบสีเหลืองนี่ทำไมอ่ะฉันชอบสีเหลืองอ่ะฉันจะกินสีเหลืองไม่ได้เหรอ ใครจะไปกินกล่องล่ะ กินแค่สลัดอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ต้องกินกล่องด้วยหรอก มันกินไม่ได้ด้วยซ้ำแหละ เอาแต่ฉันแค่อยากจะเลือกสีเหลืองนะ เฮ้ยทะเลาะกันประจำ เฮ้ย เอิมคุณคะ ขออนุญาตบอกคุณอะไรหน่อยได้ไหมคะ คือกรุณาหยุดทะเลาะกันได้แล้วค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ กินกินแล้วกินกินแล้ว เข้าใจแล้วพ่อ เสร็จแล้ว คิดตังค์ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโอนตังค์ให้นะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวผมขอเอาน้ำชาไข่มุกไปด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวโอนตังค์ตอนกลับไปบ้านนะคะ อย่าลืมด้วยนะคะว่าต้องโอนตังมาให้ฉัน ค่ะ อุ๊ย พอลืมสั่งอะไรอีก สั่งอะไรอีกล่ะ เห็นว่าลูกสาวชอบโดนัท เอิมขอโดนัทด้วยนะครับอ๋อโดนัทด้วยเหรอ ขอโดนัทด้วย เอากล่อง สีอะไรคะ สีเหลืองก็ได้ครับ สีไหนก็ได้ครับ เอารสอะไรบ้างคะ ช็อกโกแลตกับเอิมรสนี้เหรอครับ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เอิมเดี๋ยวเอามาให้นะคะ ได้เลยครับ โอ้ผมไม่มีที่ถือแล้ววางกุญแจไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ชุบ ไป กลับบ้านกันเถอะ เย้ มากันดีกว่า ไปกันเลย ถึงละกลับไปหาลูกดีกว่า ทางนางๆมาเล่นกันเถอะ จึ๊บจึ๊บ เอาเล่นเล่นเล่นปึ๊บปึ๊บต่อบล็อกต่อบล็อกอ่า ทำให้มันตรงอย่าหล่นได้ไหม ไม่ได้ครับ ไหนลองดูหน่อยได้แล้วครับ ผมวางนี้นะ ตกไหมตกไหมตกไหม ตก <laughs> ลูกต้องชอบโดนัท ใช่แล้วใช่แล้วลูกต้องชอบโดนัทแน่ๆเลย อ่ะอ่ะอ่ะ นี่พ่อเปิดประตูสิ รออะไรอยู่ล่ะ นี่กุญแจไม่ได้อยู่ที่พ่อนะ ฮะ เป็นไปได้ยังไงพ่อเป็นคนถือกุญแจตั้งแต่แรกนะคุณผู้ชมคะรู้หรือเปล่าคะว่าใครเป็นคนถือกุญแจพ่อหรือแม่คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ ฮะ ไหนเธอบอกว่าฉันถือกุญแจไม่เห็นมีเลยในกระเป๋าเธอน่ะพ่อลองไปดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยกุญแจหาย ถามจริงๆเหรอเนี่ย กุญแจหายไปไหน พ่อแม่บอกแล้วไงรักษาของให้มันดีๆกุญแจบ้านแล้วนะ เธอน่ะจะขังลูกเอาไว้เหรอเนี่ย พ่อรักษาของให้มันดีๆหน่อยลูกจะออกมายังไงถ้าลูกหิวขึ้นมาทำยังไงก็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 ใช้ค้อนทุบบ้าง นี่ประตูมันตั้งหลายบาทนะมันแพงนะเข้าใจไหมพ่อประตูบานเนี่ยสีสวยซะด้วยพ่อน่ะพ่อไม่รักษาของเลยเฮ้ย วางไว้ไหนอีกเนี่ย โอ้ยสงสัยหายที่โมเรื่องใหญ่แล้วสิ เฮ้ย เฮ้ยเรื่องแค่นี้ นักสืบจิ๋วอย่างเราทำได้อยู่แล้วละจ้า เดี๋ยวที่ก้าจัดให้ <laughs> พี่นิชาเดี๋ยวพี่ไปหาไม่ต้องหรอกค่ะเมื่อกี้ทีก้าวะไปมาแบบไม่บอกพี่นิชา ทีก้าได้ยินนะมาชั้นสามมีคนแอบลืมกุญแจอยู่เออแล้วทีก้าขโมยไปหรือเปล่าไม่ขโมยเพราะทีก้าเป็นคนดี <laughs> แต่ก็ยังเถียงดื้อและก็ซนอยู่เหมือนเดิมนะ พี่นิชาดุหนูตลอดเลยโอ้โหวันนี้หนูเกือบจะเป็นนางเอกแล้วพี่นิชาน่ะมาทำให้หนูอ่ะเป็นโจรอีก ฮะเป็นโจรแอบขโมยอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นไปหาของดีกว่า <laughs> พี่นิชาน่ะไม่ช่วยหาของทีก้าจะไปช่วย <laughs> ทีก้า <laughs> เดี๋ยวทีก้าจะไปช่วยเอาตุ๊กตาหนูคืนมาด้วยที่ ก่อนอื่นต้องไปบอกเขาก่อนเดี๋ยวเขาตกใจว่าเราขโมย เอิมสวัสดีค่ะเฮ้ยอ้าว สวัสดีค่ะ เด็กน้อยมีอะไรให้ พี่ผู้ใหญ่ช่วยไหมคะ
พี่คะพี่มีปัญหาเรื่องกับกุญแจใช่ไหมล่ะคะพี่ทำกุญแจหายที่มาใช่ไหมชั้นสาม
ฮะทำไมเด็กคนนี้รู้ได้อ๋อใช่ค่ะทำไมเหรอคะฮะ
เดี๋ยวทีก้าจะไปช่วยค่ะหนูคือนักสืบจิ๋วช่วยได้ทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวทีก้าจะให้
อุ้ยนักสืบจิ๋ว น่าเอ็นดูจริงๆ
เดี๋ยวหนูจะไปช่วยนะคะ
แล้วพี่ชาล่ะ
อ่ะช่างเขาดีค่ะเขากำลังโกรธหนูอยู่ <laughs> เดี๋ยวหนูไปช่วยนะคะ
โอ้ค่ะ โหน่ารักจังนี่แม่นี่มันเป็นโดนัทของลูกอ๋อเหรออ๋อเหรออ๋ออ๋อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกุญแจใครนะ <laughs> ยังไงมันก็ต้องเป็นของฉัน
แน่แน่แน่ พี่คะ
อุ้ย อะไรเหรอคะน้อง
พี่ครับพี่ครับพี่จะหยิบกุญแจนั่นเหรอคะ
อ้าวนั่นมันมันเป็นกุญแจของพี่ค่ะเออพี่ก็จะหยิบได้อยู่สิคะ
<laughs> หนูรู้อยู่แล้วค่ะไม่ใช่กุญแจของพี่แต่เป็นกุญแจของอืมพ่อแม่ของพี่เพื่อนหนู
เฮ้ยงงจัง
อ่ะก็พ่อแม่ของพี่เพื่อนหนูอะค่ะ กุญแจนี้หนูจะเอาไปให้เขา
ฮะอุ้ยเสียดายจังเลย
ฮ่าเอาไปให้เขาด่วน เดี๋ยวเขาโกรธเราแล้วก็เราขโมยอีก ไปไปกันเลย สามสอง <laughs> ดัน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  มาแล้วค่ะกุญแจบ้านเอ้ยกุญแจบ้านของคุณค่ะ
ว้าวเด็กคนนี้นี่เป็นนักสืบจิ๋วที่เก่ง สมคำล่ำลือจริงๆโหได้เจอครั้งแรกเดี๋ยวแม่จะมาให้ลูกฟัง <laughs>
จริงๆหนูรู้จักกับพี่ฮันนี่อยู่แล้วนะคะพอดีอืมพี่หนูเป็นเพื่อนกับเขาอะค่ะ
หรออุ้ยถึงว่าน่ารักจังเลยหน้าเหมือนเพื่อนเอ้ยหน้าเหมือนพี่หนูเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เย้ ดีใจจังเลยที่ไม่ได้เจอนักสืบจิ๋ว ถ้าเจอนักสืบจิ๋วนี่ได้เปิดประตูบ้านแล้วเฮ้ยรู้สึกดีจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆเลยนะคะนักสืบจิ๋วตัวน้อยน่ารักจังเลยตัวเล็กๆเหมือนนักสืบจิ๋ว เดี๋ยวจะไปเปิดประตูบ้านแล้วนะคะ นี่กอง เย้เจอแล้ว
ฮึมทีก้าเนี่ยเก่งจังเลย ให้ชาบาได้ละ
เจอกุญแจแล้วเหรอ
ใช่แล้วมาทีก้าเก่งเลย ทิก้าเป็นอัจฉริยะ นั่นก็สำหรับคลิปนี้ค่ะลาไปกันนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายกดกระดิ่งให้ด้วยนะพูดซ้ำอ๋อค่ะบ๊ายบายค่ะถ้าใครอยากให้ชิก้า เป็นนักสืบจิ๋วเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าจะทำคลิปเรื่องอะไรหรือจะสอนหาอะไรหรือจะจัดบ้านสีอะไรคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ใช่แล้ว พี่ชากดชีก้านะ เน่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 